ขอเสียงดังให้กับทีม B-boy ของเราเลยครับขอเสียงหน่อยครับ นั่นแฟนคลับเข้ามาด้วยนะ
ข้างหลังข้างหลัง
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับ B-boy เราเลย
เย้
ขอเสียงปรบมือน้องพี่บอยหน่อยครับ
เย
โอ้
้
อะ
ยังไม่จบเหรอ
ยังมีต่ออีกนะครับ
ยังต่อยังต่อ
ยังมีต่อ
โอเค ต่อเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือน้องพี่บอยหน่อยครับ
เย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะครับเมื่อกี้พี่เห็นออกว้าวตอนนี้เมื่อกี้นะฮะสุดท้ายเมื่อกี้ผมพี่นึกว่าจบแล้วนะฮะเดี๋ยวมาด้านหน้าขอตัวแทนสักคนหนึ่งหน่อยดิพี่อยากจะสัมภาษณ์ใครหัวหน้าทีมฮะ
้
ครับผมสวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวให้พี่สาวสวยสองสัมภาษณ์เลยนะฮะ
พี่เอจะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
หายใจทันหรือเปล่าฮะ
ได้ครับผม
ให้พักก่อน5 นาทีหายใจเข้าลึกๆ โอเค ไหวนะ
นะฮะ
เดี๋ยวสอน My Boy ด้วยได้ไหมอ่ะ My Boy อะไร
เดี๋ยวบอกก่อนชื่อทีมว่าอะไร
NKP BBOY CREW ครับ
โอ้
N NKP BBOY CREW
ใช่
อ๋อ
NKP ก็ย่อมาจากนครพนมไง
นครพน มครู
น้องๆ น่าจะมาจากหอนาฬิกา
หอนาฬิกา
ใช่ไหมคะ
จริงไหมฮะโอ้โหแหล่งศูนย์รวมเลย
ใช่บีบอยอยู่ตรงนั้นเลย
สาวๆจะต้องไปกรี๊ดกันแถวนั้นเลยใช่ไหมฮะเขาบอกว่าใครอยากดูบีบอยต้องไปดูที่หอนาฬิกา
ใช่ค่ะ ดิฉันปีนหอนาฬิกาดูน้องๆเขาแล้วก็กรี๊ดลงมาคิดดูสิปลื้มแค่ไหนอ่ะ
ขนาดนั้นเลยฮะคุณ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวให้น้องไปพักก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มาฮะเมื่อกี้ไปแล้วอ่ะเรามีของรางวัลมาแจกด้วยนะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีของมาแจกใครที่มีโบรชัวร์อยู่บ้างนะฮะรอบแรกผมเล่นไปคืนครั้งแล้วนะกับเกมบิงโกของเรานะฮะใครที่มีโบรชัวร์ทีมงานช่วยแจกหน่อยฮะโบรชัวร์หนึ่งใบให้กับ
ใช่ค่ะ แจกโบรชัวร์ให้กับ
โบรชัวร์ที่มีณเดชน์นะฮะหน้าตาแบบนี้นะฮะเราจะมีเกมบิงโกให้เล่นกัน แล้วผม
เกมสนุกสนุกง่ายๆค่ะ
ถูกต้องครับ
เล่นกับเราเราก็ให้ของรางวัลไปเลย
ผมจะบอกว่านะผมจะให้ทุกท่านวงกลม นะฮะ
ตามที่
ตามที่ผมบอก นะฮะผมใครที่วงกลมครบแล้ววิ่งออกมาหาผมผมจะมีของรางวัลให้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังทีมงานเราใครบอกว่าที่ยังมีหรือเปล่าครับโบรชัวร์หน้าตาแบบนี้นะทีมงานมาช่วยเช็คด้วยนะครับมาเรามีของรางวัลได้เดี๋ยวเราบอกเลยว่าวงกลมตัว